ตัวติด
ตัวติดเตา
เตา สวัสดีค่ะพบกับช่อง
สวัสดีค่ะพบกับช่อง ตัวติดเตา
ช่วงนี้เศรษฐกิจแพง หมูเห็ดเป็ดไก่แพงมากขึ้นภูมารู้ไหม ช่วงนี้หมูแพงมาก
ไม่รู้
วันนี้เราก็เลยยกเมนู นี่เมนูไข่
ไข่ตุ๋น
วันนี้เราจะทำเมนูที่มีชื่อว่าไข่ตุ๋นหม้อไฟ สูตรน้ำจิ้มสุกี้หมาล่า ภูมารู้จักไหม มาค่ะ มาดูวัตถุดิบของเรากันเลยค่ะ เริ่มต้นจาก มีกุ้ง
ปลาหมึก
ปลาหมึก แล้วก็หมูสับ อันนี้เราเอาไปรวนนะคะ รวนต่อจากกระเทียมที่เราเจียวนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ย เราก็เอามารวนพวก ซีฟู้ดของเรานะคะ แล้วก็จะมีแครอท มีขึ้นช่าย มีผักกาดขาว แล้วก็พระเอกของเรามีไข่ มีพริกไทย มีน้ำเปล่า มีรสดี มีนม
นม
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้สูตรหม่าล่าของเรานะคะ ที่จะใส่ลงไปในวันนี้ แล้วก็มีซอสหอย 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย อาพูม่า
แล้ว แอบไปหยิบกิน
กินอะไรวะ ต่อไข่ใส่ในชามก่อนนะคะ วันนี้เราใช้ไข่5 ฟอง
คนแล้วคนแล้ว อืม อืม อืม
นี่ คนได้เลยอ่ะ คน
จับด้วยสองมือสองมือ
สองมือ
ระวังหกนะ
แล้วก็ใส่
นม
นม อันนี้เราใช้เป็นนมจืดของน้องพูม่านะคะ นมโรงเรียน
โอ้ขาวปิ๊บ
คนเลยค่ะ
ขาวเลย
สองมือค่ะ เอามือนี้จับจะได้ไม่หก
ผม
อันนี้ใส่น้ำปลาลงไป กาดูนะคะ ประมาณ2 ช้อน เอ้ย 2 ถ้วย แล้วก็มีซอสหอย
แม่ไฟลุกแล้ว
ครับ
นั่งดีกว่าขี้เกียจยืน
ก็มีซีอิ๊วขาว ก็มีนี่
มันเหมือนว่ารถกำลังกระโคนอะไร
รสดี นี่คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ของพูม่าได้ยัง
ได้ยังเนี่ยคนอยู่
พูม่าได้แล้วเอานี่ลงมาพ่อเอ
เฮ้ยถ่ายหนูก่อน
แล้วก็เอาน้ำจิ้มใส่นะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ 1 2 3 4
ให้หมดเลยเหรอ
5 5ช้อน คนได้เลยค่ะ
กลิ่นมันก็หอมดีนะ
หอมไหม ตีอย่างนี้ค่ะ
หนูตีไม่เป็น ฮัลโหล
เดี๋ยวเราเอามาเทใส่
คน
กระทะนะคะ
ค่ะ
นี่ แล้วก็คนส่วนผสมนะคะ ทำอย่างนี้เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันได้
หนู แม่หนู
ไว
แม่ครับหนูนึกว่ามันสีเนื้อสักอีก มันสีเนื้อเลย
เดี๋ยวเรามาใส่ในหม้อไฟกันเลย เดี๋ยวเราเอาผัก กาดขาวลงไปนะคะ เราก็จะทำเหมือนสุกี้ แล้วแต่คนชอบ ใครชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปได้นะคะ นี่ แล้วก็มีแครอท ให้สวยงาม ทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเทไข่ตุ๋นของเราลงไปได้เลย ว้าว
อื้อหือเสียงชาเลยนะ
น้ำซุป
อ๋อ พอดี
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย
อื้อหือ
แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ 15 นาที
ระหว่างรอ
ปูม่ากินไปแล้วหนึ่งกระทะ ใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
เราก็มาตักไข่นกกระทากันนะครับ
ไข่นกกระทาอะไรเนี่ย โอ้โห อืมร้อน
ใส่ซอส
อืมดูหน้าดูหน้าร้อน
ว้าวโอ้โห
อืม
เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลย
อืมน่ากินนะเสร็จแล้วเราก็เอา เนื้อสัตว์ที่เราลวกไว้นะมาแต่งหน้าหน่อย
เดี๋ยวเราโรยหมูก่อน หมูสับรวน หอมมาก อ๋อ ใส่กุ้งลงไป
เลย แล้วก็แปะตามใจชอบ พวกกุ้งพวกปลาหมึกนี่เราลวกแค่ เนี่ยลวกแค่เด้งๆใช่ไหม ลวกแค่กำให้มันใกล้ๆจะสุกอ่ะเพราะเดี๋ยวเราต้องมาปิดฝาแล้วก็อบต่อ เพราะไข่เรากำลังใกล้จะสุกแล้ว
อันนี้สูตรแม่ใหม่คือแม่ใหม่เอาไปรวน แต่ถ้าใครที่จะเอาไปลวกก็ได้ แต่เราว่ารวนแล้วมันหอมกว่า คือรวนในน้ำมันกระเทียมเจียวอะพ่อ
อือฮึ
เออ มันจะหอมกระเทียมเจียวด้วยนะ นี่ หม้อไฟล้นจริง คราวที่แล้วเราก็ทำล้นนะ
หม้อเล็กไปเหรอ
หม้อมันเล็กไป เดี๋ยวปิดฝา อบไว้ประมาณ5 นาที ปิดแล้วนะ โอ้
5 minutes later.
พูดว่าอะไร
เปิดเนี่ย
พูดอะไรล่ะ
เป็นแล้ว
ครบ5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไข่ตุ๋นของเรากันเลยค่ะ
เอาไม่
ก็ไปตัดตัวสิหน่อยเดียว
ไม่เอา
ครบ5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไข่ตุ๋นของเรากันเลยค่ะ ตุ๋นหม้อไฟ ว้าว หอมมาก เสร็จแล้วโรยพริกไทยลงไปนะคะ ตามชอบเลย นี่ ตามด้วยกระเทียมเจียว ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอม แล้วก็โรยหน้าด้วย นี่ ขึ้นช่ายของเรา
เสร็จแล้วครับ มาลงมือกินกันได้เลย
นี่ไหนพ่อให้ดูนะว่าดึงแค่ไหน นี่ ดึงเลยนะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาชิมดูว่ารสชาติอร่อยแค่ไหน ดูแล้ว
จิ้มกับน้ำจิ้ม
นี่ เห็นควันไหมคุณแม่เห็นควันไหม
เห็นมาก
แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปอย่างงี้ น้ำจิ้มสุกี้ของเราลงไป
ราดไปเลย
เอาละนะ
1 2 3
มันร้อน
1 2 3
อ๋อ
กินไม่ได้
มันร้อน กินกุ้งก่อน
กระดูกนั่นนะ
กุ้งเด้ง
ร้อน ร้อน
หอม กุ้งเด้งอร่อยมาก
ทำไมไม่ทานหนูมั่งอ่ะ
ไข่ปูม้ามั่ง
แม่นะของผมมานี่คืออะไร
ไข่ดาว
ช่วงนี้ช่วงประหยัด <laughs> กินไข่นะทุกคน เป็นยังไง
กินอิ่มแล้ว แล้วก็ไปแล้วนะ บาย
นะปูมาไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้พ่อเอตามมานะคะ
มาเราจะมาชิมมั่งแล้ว เมนูนี้ง่ายสุดๆยากตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
จุดไฟ จุดไฟเกือบชั่วโมงกว่าจะได้ทานมาโห
ก็จะได้กิน เราเป็นคนทำเรารีวิวแล้ว เดี๋ยวให้พ่อเอลองรีวิวดู
ตักยากนะเนี่ย
ใส่กระเทียมเจียวไปอ่ะ
ทำกินก่อน
กินผ่านไหม
ผ่านกลิ่นหอม อืม ร้อน ร้อน
นึกว่าอร่อย ใครที่เบื่อไข่ตุ๋นธรรมดาก็ทำแบบนี้ได้นะเอาน้ำจิ้มสุกี้มาใส่
ใช่ ใช่ใส่น้ำจิ้มสุกี้ก็ได้ นี่
กุ้งไปยังใส่กุ้งด้วยสิ
ใส่กุ้งก่อน ใส่น้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มสุกี้แบบ ไม่ใช่สุกี้ธรรมดานะ ก็จะมีหลายสูตรนะของเราวันนี้เป็นสูตรมาล่าด้วย อย่างที่บอกว่าในไข่เนี่ยมันจะมี ผักอะไรนะ
กาดขาว
กาดขาวนะแล้วก็มี
แครอท
แครอทเนี่ย พอกัดไปมันก็ไข่ตุ๋นก็จะนิ่มๆละลายละลายในปากใช่ไหม แล้วมันก็จะมีพวกเนี่ยผักเนี่ยแครอทกับผักกาดขาว กัดแล้วก็จะโดนรู้สึกกรึบกรึบด้วย
มี texture
อืม
ใครที่เบื่อไข่ตุ๋นธรรมดา ก็สามารถเอาเมนูนี้ไปใส่เพิ่ม อะไรวะ
ลองไปทำตามกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นใคร create เลยนะใส่น้ำอะไรดีนะน้ำพะโล้ไหม น้ำแกงเขียวหวานอย่างเงี้ยนะ
<laughs> เข้ากันหรอ
น้ำเย็นตาโฟอย่างเงี้ยนะ
เออเย็นตาโฟน่าจะได้นะ
ใช่ไหม
ใช่
ใครเบื่อก็ลองทำดูนะ
ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ บาย